ช่วงนี้นะคะพาไปติดตามซีรีส์ลุ่มน้ำโขงตอนจบแล้วค่ะเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายนะคะจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับระบบนิเวศลุ่มน้ำโขงชาวบ้านนะคะมีปัญหาสะสมมานานเป็นสิบปีตั้งแต่มีการสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงแล้ววันนี้วิถีชีวิตของชาวบ้านเปลี่ยนไปแบบที่ไม่น่าเชื่อและยิ่งไปกว่านั้นจะหนักกว่านี้อีกถ้ามีโครงการระเบิดเกาะแก่งแม่น้ำโขงด้วยพาคุณผู้ชมนะคะลงพื้นที่กันอีกครั้งกับคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
ก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครหาปลาก็ตามวิถีชีวิตก็ไม่ได้ก็ ก็ต้องทนไปอย่างนี้
ขออย่าทำลายธรรมชาติจากแม่น้ำโขง ถ้าระเบิดก็แกงละเจ้าบ้านก็คงบ่ไหวละขอฮือขอฮือลงมาดูพื้นที่ตัวว่าความเดือดร้อนของเจ้าบ้านเป็นอย่างไรค่ะ
เสียงสะท้อนจากชาวบ้านตาดำๆในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายบอกกับทีมล่าความจริงถึงวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนับตั้งแต่รัฐบาลจีนได้ก่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่แห่งแรกกั้นแม่น้ำโขงตอนบนเมื่อราว ยี่สิบ ปีที่แล้วซึ่งส่งผลกระทบในการหารายได้เลี้ยงปากท้องของพวกเขาเพราะตั้งแต่เด็กจนโตพวกเขาต้องพึ่งพาระบบนิเวศของลุ่มแม่น้ำโขง ชาวประมงน้ำจืดรายนี้บอกว่าบ้านปากอิงอำเภอเชียงของถือเป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายเมื่อสิบปีที่แล้วเขาเคยหาปลาได้หลากหลายสายพันธุ์ในแม่น้ำโขงและมีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน บาทแต่ปัจจุบันความผันผวนของปริมาณน้ำที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆจากการกักน้ำของเขื่อนจีนทำให้แทบหาปลาไม่ได้เลย ฉะนั้นหากในอนาคตมีการระเบิดเกาะแก่งเพื่อปรับปรุงร่องน้ำสำหรับเดินเรือพาณิชย์ขนาดใหญ่จริงๆวิถีชีวิตของพวกเขาคงยิ่งแย่ลงกว่านี้
เดี๋ยวนี้ก็หาปลาอย่างไม่เหมือนก่อนละ
ยังไงครับพี่
มันไม่มีปลาที่จะหา <laughs> มันไม่ได้ ไม่เหมือนก่อน
เป็นเพราะอะไรครับพี่
เป็นเพราะน้ำขึ้นลงลง ปลาก็ไม่มีไม่เหมือนก่อนเลย เดี๋ยวนี้จีนก็ทำเขื่อนเขาระเบิดหินเนี่ยปลามันหายไปไหนหมดไม่รู้อ่ะ
เดือนเดือนหนึ่งเราได้รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เมื่อก่อนเดือนหนึ่งเราได้โอ้สี่ห้าหมื่นก็ยังได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ครับพี่
เดี๋ยวนี้ วันละพันเดือนเดือนละสองสามพันยังไม่ไม่ได้เลยตอนรายได้ มัน มันหายไปเกินครึ่งเลยอ่ะ หาปลาเนี่ย บางวันก็ไม่ได้เลย ครับอยากให้มาช่วยดูแลเรื่อง ระเบิดหินแก่งหินเนี่ยนะที่เขาจะทำกันน่ะให้หยุดไม่อยากให้ระเบิดถ้าระเบิดมันยิ่งกว่านี้ยิ่งจะไม่มีปลาเลย
นอกจากปลาที่เป็นทั้งแหล่งรายได้แหล่งอาหารและแหล่งโปรตีนของคนลุ่มน้ำโขงไม่ต่างจากห้องครัวขนาดใหญ่เท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ แต่สาหร่ายน้ำจืดสีเขียวที่คนท้องถิ่นเรียกว่าไก่และพบได้ในแม่น้ำโขงก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องลดจำนวนลงหรือสูญหายไปชวีวันพวงสมบัติหรือป้าติ๋วเล่าว่าเธอเก็บสาหร่ายไก่เป็นอาชีพเสริมซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีเพราะเมื่อนำไก่ไปตากแห้งและปรุงรสแล้วสามารถนำไปขายได้ถึงเม็ดละหนึ่งร้อยบาท ตามธรรมชาติจะเก็บไก่ได้ปีละสามเดือนเท่านั้น แต่เมื่อปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงจากเขื่อนจีน ก็ทำให้ปริมาณสาหร่ายไก่ลดลง เหตุนี้เองถ้ามีโครงการระเบิดแก่งหินซ้ำอีก เธอเชื่อว่าต่อไปคงไม่มีสาหร่ายไก่ให้เก็บอีก
ก็แกงนี่มันเกิดจากธรรมชาติมันก็ เวลาน้ำมามันจะต้องช่วยพยุงคือน้ำบ่แรงเกาปลาก็จะเยอะไก่ก็จะออกน้ำก็จะสะอาด ถ้าระเบิดก็แกงเราจะอยู่ได้อย่างไรริมฝั่งมันก็จะต้องพังมันก็จะต้อง คนเมืองบนห้องว่าแต่ฝั่งโปรดไอ้น้องมันก็จะอยู่บ่ได้ถ้ามาระเบิดหรือว่าทำร้ายแม่น้ำละโอ้ยสงสารเถอะสงสารคนเจ้าบ้านตาดำๆที่บ่ฮู้ เจ้าบ้านนี่จะบ่ฮู้เลยว่าตังบางบนเปิ้นจะยะอะหยัง
แก่งคอนผีหลงในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายมีความสำคัญทางระบบนิเวศเป็นอย่างมาก เพราะเป็นแหล่งที่ปลาหลากหลายชนิดในแม่น้ำโขงมักจะมาวางไข่และผสมพันธุ์รวมถึงนกประจำท้องถิ่นด้วย แก่งคอนผีหลงมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกระเบิดทิ้งเนื่องจากอยู่ในแผนพัฒนาระยะที่หนึ่งของโครงการปรับปรุงร่องน้ำเพื่อการเดินเรือทางพาณิชย์ ที่ยังเป็นข้อพิพาทกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ ความจริงที่ทีมล่าความจริงค้นพบจากการลงพื้นที่ก็คือแม่น้ำโขงมีปัญหาระบบนิเวศมากอยู่แล้วเช่นที่บ้านศพกกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายก็เจอปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากจากระดับน้ำที่ผันผวนรวมถึงการสร้างท่าเรือพาณิชย์ที่มีถึงสองแห่งตามนโยบายภาครัฐที่ต้องการผลักดันให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษฉะนั้นโครงการระเบิดเกาะแก่งเพื่อปรับปรุงเส้นทางการเดินเรือจึงยิ่งเป็นการซ้ำเติมปัญหา
เนื่องด้วยหมู่บ้านเราเนี่ย มีการก่อสร้างท่าเรือพาณิชย์เนาะ
ครับ
นะก็มีการขุดลอกร่องน้ำด้วย มันมีปัจจัยหลายๆอย่าง นะทั้งเกี่ยวกับการปล่อยน้ำของทางเหนือเขา
ครับ
นะนะการปล่อยน้ำการการแล่นเรือการวิ่งเรือ นะเรือสินค้า
ครับ
นะการขุดลอกร่องน้ำเพื่อจะให้เรือวิ่งได้ นะก็ทำให้กับ อาชีพประมงน้ำจืดของของชาวบ้านจากประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ลำเนี่ยปัจจุบันก็จะเหลือประมาณสิบลำ นะก็เขาก็หันไปทำอาชีพอื่น
ขณะที่บริเวณแก่งผาใดบ้านห้วยลึกอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายก็ยังมีข้อพิพาทเรื่องเส้นเขตแดนระหว่างลาวกับไทยที่มีมาตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม นี่คืออีกหนึ่งผลกระทบทางความมั่นคงที่จะตามมาหากมีการระเบิดแก่งหินและปรับปรุงร่องน้ำ
ผมก็ได้หวังว่า อยากจะให้ทางรัฐมนตรีครับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทบทวน ตรงนี้ให้ชัดเจนว่าเรื่องผลกระทบ ต่อวิถีชีวิตของชุมชน เรื่องทำลายระบบนิเวศ และอีกสิ่งสำคัญก็คือปัญหาทางด้านความมั่นคง ตรงนี้ ไม่ต้องอธิบายเนาะก็คงจะนึกภาพในอนาคตออก ถ้ามันมีภัยเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง เขาก็ต้องนำ ฝ่ายคุ้มกันมา ทีนี้ มันก็ต้องผ่านบ้านเราอยู่ดีนั่นแหละครับ แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น ผมว่าตรงนี้ควรจะคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ ไว้ก่อนไม่ใช่ว่า เรื่องมันเกิดแล้วค่อยแก้ปัญหานี่
เสียงเรียกร้องให้ยุติโครงการระเบิดเกาะแก่งในแม่น้ำโขงจากคนเล็กๆในพื้นที่แม้จะถูกมองเป็นเพียงคนชายขอบและเสียงไม่ดังเหมือนกลุ่มทุนใหญ่แต่คำประกาศของคสช.เมื่อครั้งเข้ามาควบคุมอำนาจการปกครองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เคยบอกว่าจะทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติและประชาชนไม่ใช่หรือ และโครงการที่ชาวบ้านไม่ต้องการนี้รัฐบาลจะผลักดันไปเพื่อใคร ดนุพล นิวาเวศ ธวัชชัย พิชิตรณชัย ถ่ายภาพ อนุรักษ์ เพ็ญสวัสดิ์ ทีมล่าความจริง NOW26 รายงาน
คุณผู้ชมคะผลสะเทือนจากการนำเสนอซีรีส์ทั้งสามตอนของเรานะคะไม่ได้สะท้อนแค่ปัญหาวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นกับคนลุ่มน้ำโขงเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้การนำเสนอของทีมล่าความจริงรัฐบาลได้สั่งให้ตรวจสอบการทำงานของทีมข่าวนะคะรวมถึงกระแสคัดค้านในเรื่องนี้ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าคุณสุภวรรณคุณสุชาดาสิ่งนี้เองสะท้อนว่าประเด็นเกาะแก่งแม่น้ำโขงนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหวสำหรับรัฐบาลชุดนี้จริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะคำถามสำคัญก็คือว่าต้องฟังเสียงสะท้อนให้รอบด้านนะคะเพื่อที่จะนำไปสู่ความสมดุลทั้งสองฝ่ายด้วยเดี๋ยวต้องติดตามเรื่องนี้กันค่ะขอบคุณค่ะคุณนรินทร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ